วันนี้ไอจะมาแนะนำรถที่เหมาะกับคนชอบถ่าย story อวดความเป็นอยู่อวดชีวิตประจำวันนะทุกคนว่ามันเป็นยังไง นี่ เอส อาร์ วี เวลาอวดแล้วอวดยังไงรู้ป่ะเวลาเราจะขับไปเที่ยวหรือขับไปบ้านไปที่ทำงานอะไรแค่นั้นแหละ นี่เวลาจะอวดนะอวดอย่างนี้ทุกคนปิดประตูเลยเราฟังไปดูข้างนอก เอา เมากามูกันตองกันตองมูกาอาสามตัมโปรโรโอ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  เป็นไงทุกคน นี่แหละเป็นวิธีการอวดลง story แบบเฟียวๆนะทุกคน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเขาขับรถรุ่นอะไร คิดว่ารถสปอร์ตหรูขึ้นมาแล้วก็แบบ โอ้ แล้วก็รถก็แล่นไปใช่ไหมข้างหลังก็จะเป็นวิวที่แบบโอ้โว้โว้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหโคตรเท่เลยอะลง story แบบนี้นะทุกคนลองดูผมว่ายอดวิวน่าจะขึ้นเยอะนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดหัวใจให้หน่อย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายมาละมูกาโตกันโตกันโต